ได้ขึ้นจ้องกังห่มเป็นพญา อย่าสุลืมชาวนา ขี่ควายค่อนกา ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน FC สู่คนที่น่ารักสู่คนนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวยันพาพี่พาน้องมานะครับ แกงขี้เหล็กนะครับ แกงผักขี้เหล็กนะครับบ้านเฮานะครับ ขึ้นจากต้นนะครับพี่น้องเอาสดๆกันไปเลย แซ่บๆนำกันนะครับยามค่ำแลงครับผม สำบายดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายๆจากใจจริงบ่าวยันต์คนโก้นะครับ เก็บผักขี้เหล็กนะครับ จากต้นนะครับเอาขึ้นมาแกงอ่อมยามแลงนะครับ ได้ผักขี้เหล็กมาแล้วนะครับ พี่น้องแล้วก็จับมาหูดนะครับหูดใบออกนะครับ หูดใบเตรียมต้มนะครับ ต้มให้มันจืดนะครับ พี่น้อง แล้วแต่มักขมมักจืดส่ำใดนะครับต้มแล้วก็ชิมเบิ่งเอานะครับ
ยังเขามีปัญหา
สิย่างหมูหรือสิแกงขี้เหล็กเดี๋ยวนี้
เขาส่งยังเขามีปัญหาปั๊บเขาส่งเมสเซจมาหาแม่แม่ที่กินเก๋ว่าซั่น โอ้ยยัง
เพราะว่ามันเปลืองกว่าเตาแก๊สหรอมั้ง แต่มัน
เรื่องนี้มันมีหลาย
อันนี้มันจะบาทนะคะ
เข้าซอกในเนาะ
ฮะ แก๊สน้อยนี่สามอันนี่100
บี้เนื้อ บี้ตัวนั้น
35
บี้ โอ้ย
เอาไปกินอะไร
บ่แกงหรอมั้งขี้เหล็กนี่
เฮา
อะไรพ่อย่างเลยเหรอพ่อ
เอาส่วนมัน ส่วน บ่แม่น
อืม
นั่นมันมีสามชั้นอยู่ เออ
เนื้อ
เออเนื้อเด้
เนื้อ
เออใช่เหรอน้ำ
เออ
ใส่ได้ต่อ
ตัด เสียบเอาส่วนมันออก ส่วนนั้นใส่ได้
ใช่
ใส่เลย
ผมอุ้ยบ่ฟันหัวสามตัว
ได้มาแล้วนะครับ ก็คือทำการลนไฟนะครับ เพื่อเผาขนของเขานะครับ ลนไฟแล้วก็ล้างนะครับล้างทำความสะอาดนะครับ มาซอยหั่นพอดีเป็นคำนะครับ ลนหมูแล้วแล้วนะครับทำความสะอาดล้างแล้วนะครับ แล้วก็ทำการคั่วหมูนะครับ หรือว่าลนหลนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ คั่วหมูนะครับ
มะเขือเทศก็แบ่งมาจากกล่อง
จากซอยนะครับซอยเป็นตอนนะครับคั่วหมูประมาณนี้ครับผม
เอาเนี่ย เนี่ยไม่ใช่เหรอได้แม่
บรรยากาศนะครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามค่ำแลงนะครับ ตุ้มโฮมนะครับ มื้อนี้ลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ก็เลยทำการแกงขี้เหล็กนะครับ ครัวใหญ่นะครับ มันสิบ่อิ่มกันนะครับ <laughs> แกงขี้เหล็กนะครับ ทางอีสานนะครับ ก็จะมีตำพริกนะครับ พริกสดนะครับ ตำข้าวเบือนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เอาหมูนะครับ หรือเนื้อหมูหรืออิหยัง หรืองัว เนื้อวัวก็ได้นะครับ หลังจากคั่วหมูแล้วนะครับ ลนหมูแล้วนะครับ ก็ทำการแกงนะครับ พริกข้าวเบือเพียบพร้อมนะครับ น้ำปลาแดก ปลาร้า ผงชูรส ของนัวนะครับ ตัดลงไป ทำการแกงแล้วนะครับพี่น้อง แกงแล้วนะครับ ปรุงนะครับ ชิมรสนะครับ หน้าตาก็ประมาณแบบนี้นะครับ หลังจากนะครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ผักลงไปนะครับ ชะอมนะครับ หรือผักขะนะครับ บางคนก็ใส่ต้นหอมนะครับ ชิมพี่น้องบาดนี้ แซ่บนะครับ ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผักขะมันจะสุกโพดนะครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ เป็นการรอการเสิร์ฟนะครับพี่น้อง บัดชิมแล้วก็แซ่บนะครับผม ขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ เข้ามาชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง แม่บ้านคนงามของบ่าวยันนะครับ ทำเป็นการแกงนะครับ บ่าวยันบ่ได้แกงนะครับ แม่บ้านแกงนะครับมื้อนี้ บ่แซ่บเป็นไปบ่ได้นะครับ แม่บ้านคนสวยบ่าวยันคนโก้นะครับผม ขอบคุณขอบคุณนะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวยันต์คนโก้ channel นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้อง มีความสุขความเจ็บจะได้ความไข้ยาสุมีนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับโชคลาภเฮ็ดกิจการสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สำหรับบ่าวยันคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย